พี่ทำมาม่าหรือทำพิซซ่าครับเนี่ย โอ้โหพี่นี่ใส่ถมมากเลยใจเย็นพี่ใจเย็น อืม
กัดไข่กุ้งนี่นะดังกึ๊บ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 อย่างนี้เลย
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีซุยดาค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้พี่วิกอยู่ตะได
อยู่ฮิมปิงเจ้า
หิมปิงแปลว่าหิมแม่น้ำ
ไม่ใช่ค่ะอยู่ร้านริมปิงนะคะมาซื้อของเพื่อจะทำมาม่าหม้อไฟหม้อใหญ่ไฟกระพริบนี่
ทำมาม่าหรือทำผัดผักบุ้งครับ
ทำมาม่าค่ะแต่ว่าวันนี้จะเป็นมาม่าแบบสุดพิเศษที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนโอ
โอ้โห
้ ขี้โม้สุดๆอ่ะแต่อยากรู้ว่าเป็นยังไงค่ะเข้าไปซื้อวัตถุดิบด้วยกัน
สุดๆครับผมเชื่อ ครับผม วันนี้สวยจังเลยนะครับพี่วิก
จริงเหรอคะ
จริงครับ
ไปถึงร้านหรือไปถึงอะไรคะ
ไม่บอกแล้วพอละ พี่คะ ใส่ด้วยเหรอคะ
ไม่ใส่ค่ะอยากทานเฉยๆค่ะ
โอ้พี่คะ
ค่ะ
เราใส่ทุเรียนลงไปไหมคะ
ใส่ไม่ได้นะโอ้ แพงมากอ่ะเก้า
เราพากันนอกเรื่อง เมื่อกี้ภูเมื่อกี้มีสาม
เอาผักก่อนเนาะ
โอเคครับ ใส่ผักด้วยเหรอครับ
ใส่ผักด้วยค่ะเพื่อสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสม
มันจะเติกต้องนะพี่
ต้องกินค่ะคนชอบกินผักอันนี้ซื้อผักกาดหอมนะคะ
อ๋อ
ยี่สิบหกบาทถูกมากเลยโครงการหลวงด้วย
ได้สามหัวเหรอสามหัวยี่สิบหกอะครับ
ใช่
ก็ถูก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 ป่ะเดินทาง
ใช่
ผักกี่อย่างอย่างเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาผักต่อเนาะ
โซนนี้ก็จะเป็นของสดนะคะเดี๋ยวเราจะดูกุ้งดูปลาหมึกกันเนาะ
อือหือ เลือกช็อปอันนี้เป็นกุ้งกุ้งขาวนะครับกุ้งโอ้แต่ไซส์ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก
มากจริงๆนะ มากมากจริง
ดิ
โอ้โห
โลหกร้อยน้องๆอันนี้โลหกร้อยห้าสิบเก้า
เป็นกุ้งขาวที่ใหญ่มากเลย นี่ก็เวอร์ไปโลไม่ถึงหกร้อยโลแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอบาทเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างเนาะ
ได้อะไรมั้งครับพี่
ได้กุ้ง
อือหือกุ้งแม่น้ำเลยเหรอครับ จริงจังกุ้งก้ามกราม
กุ้งกล้ามกราม
โอเค มันเป็นเพื่อนกับกุ้งแม่น้ำใช่ไหม
เอาหมึกไหมคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่โลเท่าไหร่
โลสามร้อยค่ะโลสี่ร้อย
อ๋อ ปลาหมึกขาวน่าจะทำง่ายครับหมึกกล้วยข้างล่างน่าจะทำง่ายกว่านะครับ
และเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาให้ดูวัตถุดิบกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนาะ
แกะถุงช้อปปิ้ง
อันแรกนะคะก็จะเป็นผักก่อน
ครับ
นี่ก็จะเป็นผักกาดหอม
อ่า
อันนี้เอาไว้กินข้างๆหมายถึงว่าเป็นเครื่องเคียง
เป็น
มะนาวอันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ดด้วยนะแต่แพงมากสามสิบห้าบาท
จบแล้วผักนะครับ
ไม่ใช่มีอีกอันนึง
เอาเรามีอีกเหรอ
ใช่ค่ะนี้เบบี้ฮ่องเต้นะคะอันนี้จะไว้กินเป็นเป็นใส่ในนั้นเลยใช่
อ๋อ อากาศฮ่องเต้นะต้องไปทำให้สุกด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือผักจบไปละผักมีแค่นี้ค่ะสองอย่างต่อมา
อุ้ยกุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามนะครับ
กุ้งกล้ามกรามใช่แล้วตัวใหญ่มากดูดิ
เลือกแบบโอ้โหนี่ถ้าไปเผาเออนี่
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
โอ้
แซลมอน
เลิศเลอนะ
นี่อันนี้วัตถุดิบอย่างที่สองนะคะ
ครับผม
หรูหราไฮโซไหม อันต่อมา
มีกุ้งมีปลา
ปลาหมึก
อือหือ่
นี แต่เราไม่ค่อยชอบกินปลาหมึกเท่าไหร่นักนะคะก็เลยซื้อมาแค่หนึ่งตัว
ครับผม
ปลาหมึก แล้วก็อันนี้พี่วิชอบกิน
อันนี้เป็น
เต้าหู้ป่าไส้ชีส
โอ้โห เต้าหู้ปลาแล้วยังใส่สอดไส้ชีสอีกนะครับ
แล้วก็
รายการ
อันนั้นไส้ชีสใช่ไหมคะแต่นี่ชีสเลยนี่
นี่นะครับ
อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะเราจะเอาไว้โรยข้างนอก
อ่า อะไรโรยชีสก็อร่อย
เยิ้มแย้มมาก และอันสุดท้ายค่ะ ไข่กุ้ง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 
สีมันนี่โดนมากเลยนะ
ชอบมาก จะบอกว่าพี่วีเป็นคนชอบกินไข่กุ้งมากเอาใส่สลัดก็อร่อยเอาใส่
แซนด์วิช
โอ้อร่อยใช่ชอบมาก
ใส่ข้าวปั้นอะไรเงี้ยนะ
งั้นเดี๋ยวลงมือทำกันเลย
Let's go มาม่าชุดใหญ่ไฟก็กระพริบ
พอมาม่าได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่ซอสเครื่องปรุงลงไปเลย
โอ้โหเราไปคลุกลงในหม้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาม่าเผ็ดนี่มันตึงเยิ้มขนาดเนาะ
โอ๊ย ร้อนค่ะ
แต่เธอก็ต้องรีดก็ได้ค่ะตัว มันเผ็ดแล้วนะ กลิ่นนี่มัน หายหวัดทันที โอเค
อันนี้คือขั้นตอนที่รอคอยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะใส่ชีสลงไป
อันนี้อะไรครับ <laughs> โรยแบบ
มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
โอ้โรยแบบเยอะแยะมาก พี่ทำมาม่าหรือทำพิซซ่าครับเนี่ย
ชอบชอบเยิ้มค่ะน้าโอ
อือหือ
ข้างๆมันเยิ้มแล้วอ่ะเห็นว่าเห็นว่า
ไอ้ที่โดนความร้อนก่อนก็ไปก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมจริงๆเติมได้อีกใช่ไหมเติมได้อีกไหมหรือว่า
เติมได้อีกค่ะแต่กลัวข้างล่างจะไหม้ตอนนี้ข้างล่างเริ่มแสะไหม้แล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นแล้วไปให้มันร้อนต่อบนจานเนาะ
ค่ะ
โอเคไปดูบนจานกันเลย
และเราก็เอามาม่าของเราลงจานนะคะ
อือหือ
อืม อืมดูดิ
พอแล้วพี่ไม่ต้องแตะเลยแล้วจัดกันเลยดีกว่า
ความเป็นชีสมันหืมเนี่ยค่ะถึงบอกต้องใส่เยอะๆหืม
นี่คือมาม่าเผ็ดเกาหลี
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับปรุงเครื่องแล้วก็
ใส่ชีส
โปะชีสลงไปข้างหน้าเฉย
ตอนนี้นะคะมาม่าของเรานะคะก็เยิ้มแย้มมากๆแล้วนะคะแต่ว่าแค่นี้ยังไม่จบเพราะว่าอย่างที่เราบอกแล้วว่าวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียงจานใส่เข้าไปทั้งหมดเลย เพื่อสุขภาพนะคะพี่วิกก็เลยจะเอาผักลงก่อน
พี่ครับอย่าไปใส่ผักเยอะครับเติร์กต้อง
เติกตองอีว่าใส่ผักเข้าไปนะคะผักใบเขียวจากนั้นก็กุ้ง หืม
<laughs> พี่จะมีที่ให้มันอยู่ไหมเนี่ยพี่แต่ละอย่างของพี่เนี่ย
ตัวใหญ่ได้โล่จริงเลย โอ้ใหญ่ไปไหนเนี่ย จากนั้นนะคะพี่วิกก็จะใส่เต้าหู้ปลาลงไปนะคะ เป็นเต้าหู้ปลาไส้ชีส
ชีสซ้ำชีสซ้อนชีสซ้อนมาก
เยอะๆเลยค่ะเพราะพี่อุ๊กอิ๊กชอบ ต่อมานะคะก็จะใส่แซลมอน
นี่เป็นแซลมอนสดแซลมอนซาซิมินะครับพร้อมพร้อมทาน
ใช่แล้ว พร้อมทานได้เลยค่ะ
ปกติก็ทานเป็นอาหารญี่ปุ่นก็วาซาบิได้เลยนะโชยุวาซาบิจัดได้เลยนะครับ อันนี้น้าโอชอบ ดูสีดูลายมันสิ
หาที่ให้ปลาหมึกก่อนนะคะ เอาสอดไว้ข้างนี้ น้องๆพี่วิกล้างมือแล้วนะ <laughs> นี่นะคะ
อืม
เอามะนาวฝานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนะคะไข่กุ้งค่ะ
โอ้โหพี่นี่ใส่ถมมากเลยเจนเย็นเจนเย็น
<laughs> ชอบอะชอบเสร็จเรียบร้อยแล้
อื
ว
ม
เห็นไหมบอกแล้วว่าหม้อใหญ่ไฟกระพริบ
จานใหญ่มาก มาม่าเผ็ดเกาหลีว่าใหญ่แล้วนะมันยังโดนปิดจนหายไปหมดเลยอ่ะโดนเกลี้ยงเลยอ่ะนะครับ
เมื่อกี้เห็นมาม่าชีสใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่เหลือความเป็นมาม่าชีสแล้วค่ะบังมิดเลย ขอบอกว่าเรายังใส่เครื่องไม่หมดด้วยซ้ำไป
ใช่นะครับเครื่องที่เราซื้อมาแล้วก็แหมจะใส่หมดไม่ได้นะครับ
ไม่สามารถใส่หมดแล้วน้องๆจะน่ากินไหมน่ากินไหมเออกลืนน้ำลายกันอยู่ละสิ
ล้นจานล้นจาน เราก็จะไม่ทำร้ายใคร
โดยการกินโชว์เลยซะดีกว่านะคะตอนนี้ อาวุธพร้อมมาค่ะเดี๋ยวเรามาชิมว่าหน้าตาดูแล้วจะอร่อยหรือเปล่า
พี่เปิดก่อนไหม
ได้ค่ะพี่อยากกินเต้าหู้ชีสมากเลยน้องโอ
โอเค
ขอกินเต้าหู้ชีสกันนะ
น้องโอล้วง ล้วงมาม่าเข้าไปได้ไหม
ได้นะอุ้ยโนชีสอ่ะอุ้ยดูดิ น้องๆ
โอ้มาม่าชีสมันไปพันกับไข่กุ้งอ่ะ
โอ้โห ที่เยิ้มนี่คือชีสชีสทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไม่ไม่กินเต้าหู้เราได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้ดึกๆหน่อย
พี่เขา
เป็นไงบ้าง
ชีสกับไข่กุ้งนี่แบบอืม มันเกิดมาเพื่อกันและกันเลยเราบอกให้
เต้าหู้ปลากับชีสก็อร่อยค่ะ
เฮ้ยจริงๆอ่ะ พี่ต้องลองไอชีสกับไข่กุ้งตรงเนี้ยจังหวะเนี้ย
อืม อืม
ตอนแรกก็ดูข้างนอกไม่มีอะไรนะแต่ควันยังขึ้นแล้วแบบโอ้โหชีสยังเยิ้มอ่ะ
ชีสเยอะมากอ่ะ
มันหนึบหนึบอ่ะมันไม่มีแห้งเลยอ่ะ ไหม
อื
มันเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆไหม
ม
ชีสไข่กุ้งมาม่าเผ็ดเนี่ย
อืม อร่อยมาก
จริงๆจะบอกไม่ไม่ต้องการอย่างอื่นแล้วนะ
อืม อืม
อืม
กัดไข่กุ้งนี่นะดังกึ๊บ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 อย่างนี้เลย
ต้องหุ้อร่อย
อืม
มันไม่เหลือความโหดร้ายของมาม่าเผ็ดอีกเลย
ใช่ คือมันก็ยังมีความเผ็ดเพราะว่ามาม่าเผ็ดอะรสมันจัดมากไงคะแล้วพออย่างอื่นที่มันจืดอะมันมาเจอกันมันก็เลยพอดีเลย
อืมมันหวานมัน
อืมแต่ว่าคำใหญ่มากแล้วเนาะ
อืมอืม ละลายในปากเป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นแล้วหมั่นไส้มากเลยอะพี่วิกเป็นคนไม่กินของดิบอะค่ะก็เลยกินไม่ได้ก็เลยแอบเอาแซลมอนไปกิวมาเหมือนกัน
แซลมอนย่าง
ไม่อยากจะอวดใน
อืมอืม
แซลมอนชิ้นแน่นๆหนาๆเอาไปกริลมา
กินด้วย
ทำไมน้าโอไม่กินสดน้าโอแย่งพี่วิกทำไม
อืม
อื
อืม
ม
หอมมัน
อร่อยมาก
อืมดีเอานุชเอานุช
อืม
แต่นี้ก็ดีอ่ะ แล้วแกะกุ้งให้พี่กินไหม
ใช่ค่ะ โอ้ชีสนี่แบบเยิ้มแย้มากอะ
เดี๋ยวขอขอเชิญประธาน
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมสุดๆอะกุ้งตัวใหญ่มากอะ
โอ้โห
อืม
ไหนเอ้ย พี่กินก่อนนะอ่ากัดกุ้งกัดกุ้งต่อจากมาม่าเพราะมันจะได้มีรสชาติเพราะกุ้งเราไม่ได้ปรุงรส
ปวดได้ไหมอะ
เต็มปากเลย อุ้ย
ดูดิ อืม
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
ดีไหมดีไหม
อืม แน่นมากน้ำไหลย้อย <laughs> ก็ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ครับ
ต้องกินพร้อมกันค่ะว่ากุ้งจะจืดไปหน่อย
กุ้งไม่มีรสชาติอะไรใช่ไหม
ใช่
แต่มาม่าชีสไข่กุ้งนี่คืออะไรที่ถูกมากอ่ะ อือหือ อืม
ฟินมาก อุ้ยลืมผักลืมผัก
อืม กินด้วยเหรอกินผักนิดนึงก็ได้อ่ะ อุ้ยกุ้งเด้งมากอะถ้าแบบน้ำจิ้มสามรสเนี่ยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะได้เลยกินผักบ้าง
อืม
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 เอากุ้งไปในจานฮะ ป้าอยากกินกุ้งไหมอ่ะ
เนี่ยกินแบบเกาหลีที่แบบว่าต้องเอาของมาห่อผัก
อ๋อ ห่อผักห่อผัก รักสุขภาพ
ชีส น้องๆ จะบอกให้นะ <laughs> ไม่ต้องแซลมอนก็ได้ ไม่ต้องกุ้งก็ได้ ไม่ต้องปลาหมึก ไม่ต้องผักก็ได้ ขอแค่มีมาม่า มีชีส แล้วก็มีไข่กุ้ง ฟินมาก
อืม อืม วันนี้เราทดลองให้ดูว่าอะไรเหมาะกับอะไร
อืม
อืม
อันนี้ตอนแรกตั้งใจไปซื้อสัตว์ไอ้ไข่แซลมอนนะคะ แต่ว่าไข่แซลมอนหมดไม่มีก็เลยได้ไข่กุ้งมาแทน แต่ไข่กุ้งก็แบบไม่ผิดหวังเลย อร่อยมาก
อร่อย อย่างไม่ได้ที่สุดต้องมาม่าชีสเต้าหู้ก็ยังดี
อืม
อร่อย อืม
อืม อร่อยมากอ่ะ
อืม คำใหญ่ไปหน่อยจะว่าไหม
อืม อร่อยจริงจังมาก
อื
อ
มื
ม
ละมุนจุงเบย
และสำหรับคนที่ไม่กินของดิบนะคะ แซลมอนแบบนี้ซื้อมาทานได้นะ แล้วก็เอาไปกิวไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่อะไรเลย
อ๋อหน้ากระทะเลย
มันจะมีความความเค็มของเนื้อปลานิดๆความหวานหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยเลย อันนี้คือหน้ากระทะเฉยๆเลยนะน้องๆ อร่อยมาก
แต่แซลมอนดิบวางนี้ก็เหมือนจะสุกลงไปขึ้นไปนิดนึงนะ
อืม เพราะว่าโดนความร้อนใช่ไหมคะ เมื่อกี้นะคะน้าโอชวนพี่วิกปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวน้องๆดูกันไปเนี่ยแล้วจะแอบหนีไปเซเว่น
อื
เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากๆแล้วทีเดียวเชียว
ม
<laughs> เราก็ทำกันดึกจริงๆ เพราะว่าเนี่ยเป็นเมนูมาม่ามื้อดึกของเราเรา youtuber และไม่ใช่เฉพาะมีแค่มาม่าของพี่วิกกับน้าโอนะคะ ยังมีมาม่าเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นมาม่ามื้อดึก ใครอยากลองสูตรไหนเนี่ยก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่วิกจะใส่ลิงก์ playlist ไว้ตรงนี้ ลองไปดูว่าสูตรไหนชอบสูตรไหนไม่ชอบก็ลองไปคอมเมนต์ลองไปดูกันนะคะ งั้นวันนี้ลาไปแล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อันนี้ของพี่วิก
ใส่หา
<laughs> เขาพูดเล่นเขากินไม่หมดหรอกแบ่งกันกินดีแล้ว
นี่ซองเดียวเองนะเนี่ย
ใช่เยอะมากเลย
พี่วิกแต่งว่าจะสองซองนี่ก็